สวัสดีครับช่างโจ้ครับจากแต่ง ฟอร์จูนเนอร์ วันนี้พามาดูคันนี้ แต่ช่างกลับกล้องแล้วก็พาไปดูดีกว่าก็สำหรับใครที่ ที่บ้านมีหลายคนเนาะเราจำเป็นจะต้องใช้ ด้านหลังเนาะมีพ่อแม่หรือว่าเด็กหรือว่าลูกเรานะครับก็สามารถมาติดตั้ง ตัวนี้ได้นะตัวนี้เป็น มือโหนเสาบีแท้ศูนย์เนาะก็ อันเดิมของเราจะไม่มีรูแบบนี้มาให้นะครับแต่ว่าถ้า ใส่ตัวมือโหนตัวนี้ไปก็เขาจะมีมีช่องรูแบบนี้มาให้เพื่อเพื่อใส่จับ ขามัน เพื่อใส่ขาแบบนี้ เออ อ่าก็ จะติดอยู่ที่ตำแหน่งแบบนี้เลยนะครับเราทำให้เรา อ่าไม่ว่าแม่เราพ่อเรานะครับที่สูงอายุก็สามารถจับแล้วก็สามารถดึงขึ้นได้เลยตัวนี้เป็นแท้ศูนย์เนาะงานทุกชิ้นก็จะเข้ารูป ตรงรุ่นของมันนะครับก็จะ ปลอดภัยกว่านะครับปลอดภัยกว่าปลอดภัยกว่าไม่มีนะแต่ว่าไม่ต้องถามช่างว่าทำไมเขาไม่แถมมาให้ <laughs> ช่างนี้ช่างไม่รู้นะครับ ไปดู นี่ ใส่แล้วก็จะเป็นแบบนี้เลย สามารถจับแล้วก็ ขึ้นลงได้สบายติดตั้งไม่ยากนะครับถ้าใครติดสั่งไปแล้วติดตั้งเองไม่ได้ถามช่างมานะเดี๋ยวช่างส่งลิงก์ วิธีการติดตั้งไปให้นะครับ แบบนู้นมันจะยังไม่มีเดี๋ยวเปลี่ยนแล้วก็จะมีมือโหนขึ้นมานะครับ